สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหา Relic Song of the Deep ซึ่ง Relic ตัวเนี้ยเป็น Relic ที่เพิ่ม Progress Speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ้า Enchant Blessed Song ตัวนี้ครับ โดยที่เวลาเราตกเนี่ย เราจะได้ปลาไวขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลย จะได้ไวกว่า Enchant อื่นๆ ทั้งตัว Sturdy หรือว่า Immortal ที่บวก luck กับ สามสิบ Progress Speed ซึ่งขั้นตอนในการหาหรือได้รับมันเนี่ย คือคุณผู้ชมต้องมีปลาโมบี้ ปลาวาฬโมบี้ ซึ่งปลาวาฬโมบี้ตัวเนี้ยจะมีโอกาสสุ่มเกิด เหมือน Colossal Blue Dragon หรือสกิล่าเลย หรือคาเคนจะมีโอกาสสุ่มเกิด ขึ้นมาใน map แล้ว ถามว่าโมบี้จาก Event Admin ได้ไหม ก็คือได้เหมือนกัน ผมลองมาแล้ว โมบี้จาก Event Admin เวลาเราตกมาเนี่ย เราก็สามารถ เอามาให้ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ทั้งตัวธรรมดาและตัว Event Admin เลย ก็คือคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ กัปตัน I have อะไรไม่รู้ ก็คือคุยมาเสร็จเราก็จะได้ Relic ตัวนั้นมา แล้วก็สามารถเอาไป Enchant ได้ตามปกติ